3P very good เฉยไอสัตว์กูถามจริง ใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะแปะอันนี้ไว้ให้ดูนะในคลิปนะครับผมโอเค โอ้สวย Banker นะครับ Banker ออกตามสำเนียงดูปาก Banker นะครับ <laughs> Banker ไงสัตว์ อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่เช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะก็จะมารีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะนำไปปรับปรุงนะครับประยุกต์ใช้กับเทคนิคเดิมที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสูตรอีกเช่นเคยด้วยทุน 1,000 บาทนะครับเล่น 10 ไม้เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้มีชื่อว่านะครับสูตรเจาะเกราะนะครับผมโอ้โหเย็ดเย่กูถามจริงนะฮะสูตรเฮียอะไรสูตรเจาะเกราะนะครับสูตรนี้นะครับมียังไงนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนอื่นนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะครับกลุ่มการแบบเรียนรู้เทคนิคการเงินดีๆสูตรการมองเค้าไพ่ดีๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มน้ำเด่นให้ด้วยนะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับของเอมินพารวยนะที่ลิงก์ปักหมุดนะครับโอเค มาเพื่อนๆสูตรนี้สูตรเจาะเกราะบาคาร่านะครับเขาบอกว่าดูความแตกต่างแต้มเกมล่าสุดนะเพื่อนๆต่างกัน3แต้มหรือ ถ้าห่างกัน3แต้มนะครับหรือต่ำกว่าให้เล่นที่ฝั่ง banker นะครับถ้าห่างกัน4แต้มหรือมากกว่าให้เล่นฝั่ง player นะครับถ้าแต้มเท่ากันให้ข้ามนะครับ <laughs> ไอสัตว์เย็ดเชี่ยกูถามจริงนะครับแล้วมาบอกด้วยนะว่าเลือกห้องที่ไพ่ใกล้จะหมดหรือห้องเริ่มใหม่โอเคมาเจอห้องนี้พอดีนะเพื่อนก็เพิ่งเริ่มมาไม่กี่ตานะครับโอเคน่าจะได้อยู่นะครับห่างกัน3แต้มหรือน้อยกว่านะครับให้แทงฝั่ง banker นะครับถ้าห่างกัน4แต้มหรือมากกว่าให้เล่นฝั่ง player โอเคนะครับสูตรเหี้ยอะไรนะสรรหามาให้เล่นให้ดูกันบ่อยๆนะครับไอ้เหี้ยกูถามจริงนะเมื่อกี้มันเท่าไหร่วะกี่แต้มวะ เท่าไหร่วะเนี่ยอ๋อโอเคนะครับมันห่างกัน4แต้มหรือมากกว่านั่นเองนะฮะเมื่อกี้โอเคใส่ไปที่ player นะเพื่อนๆ player นะครับจัดไปแล้วจะมันเล่นไม้ร้อยเหมือนเดิมนะครับไม่มีการทบไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะเพื่อนๆโอเค ไป นะครับตรงนี้4 5แต้มแล้วตัวอะไร อ๋อกูถามจริง เชี่ย แม่ง9เฉย เอาอีกแล้วนะฮะสูตรเจาะเกาะสูตรตัวกูอีกละตัวแบบโอ้โหแบบต้มกูจนเปื่อยแบบต้มตุ๋นไอ้เหี้ย มาไม้แรกโดนกูอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไม้แรกไอ้เหี้ยนะครับมานะครับ โอ้โหเมื่อกี้ห่างกันเท่าไหร่ มัน9ใช่ไหมห่างกัน4แต้มหรือมากกว่าก็ player เหมือนเดิมนะครับโอเคนะเพื่อนๆกูเหลือเชื่อเลยว่ะสูตรเหี้ยอะไรของแม่งวะโอเคนะครับก็เสือกไปสรรหาเปิดเจอนะประเด็นน่ะโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะตรงนี้เพื่อนๆมา player win นะครับเป๊ะมาตรงนี้เป๊ะ เอาอะไรไปชนะวะเนี่ยแต้มเดียว โอ้โห3แต้มนอกจากมันจะโกงโอ้โห3 P very good เฉยไอสัตว์กูถามจริง แจ็คแหม่มแหม่มนะครับโอ้โหแดกไปดีนะมาเพื่อนๆตรงนี้นะครับห่างกัน3แต้มหรือต่ำกว่าตรงนี้3-0แล้วนะห่างกัน3แต้มหรือต่ำกว่านะครับใส่ไปที่ banker นะจ๊ะพี่แดงของเรานะครับใส่ไปที่ banker นะ3-0ตรงนี้ ชนะด้วย3แต้มนะครับ <laughs> ไอสัตว์ดูความต่างของแต้มนะเพื่อนๆสูตรนี้นะครับกูเหลือเชื่อนะฮะห่างกัน3-0ห่างกัน3แต้มหรือน้อยกว่านะให้แทง banker นะครับโอเคไปที่ banker นะครับจัดไป <laughs> ไอสัตว์กูถามจริง เล่นของแมงอ่ะไปนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าเสียตรงนี้ เป๊ะมาปั๊บ เป๊ะมาโอ้โห6 6เป๊ะมา5แล้วอ่ะ จั่วอะไรเนี่ย โอ้ไอ้สัตว์นะครับชนะ5-1ความต่างของแต้มอยู่ที่4นะครับ5 ลบ 1เหลือ4นะครับต่างกัน4แต้มนะครับหรือมากกว่าให้ใส่ไปที่ banker เฮ้ย player ดีเฮีย banker นะครับทางกันถูกไหม4แต้มนะครับเดี๋ยวผมใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะแปะอันนี้ไว้ให้ดูนะในคลิปนะครับผมโอเค5 ลบ 1เหลือ4สิวะนะครับ4แต้มหรือมากกว่ามันก็ต้องไปที่ player นะครับโอเคไปที่ player นะครับ <laughs> ไอสัตว์แม่งกูถามจริง ไปนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้มา เอาจริงๆนี่กำไร95บาทนะเพื่อนๆนับตัวที่แทงด้วยนะโอเคนะครับมาตรงนี้มา player ของเรานะครับ4แต้ม4แต้มแล้วก็อะไรโอ้โหมัน7ไปแล้วต้องตัว4หรือ5เท่านั้นอ๋อ King King 4ไอสัตว์โพดำทั้งหมดนะฮะ ตามจริงเสียอีกแล้วนะครับโอ้โห7-4นะครับความต่างของแต้มอยู่ที่3แต้มนะครับ3แต้มหรือน้อยกว่าให้ไปที่ banker นะครับโอเคนะฮะตอนนี้กูหิวเบอร์เกอร์เหลือเกินนะฮะมึงจะ banker player เฮียอะไรนักหนานะโอเคนะครับ ต่างกัน3แต้มหรือน้อยกว่านะครับ7ลบ4เหลือ3พอดีนะฮะเพื่อนๆ3แต้มหรือน้อยกว่าใส่ไปที่ banker นะครับผมจัดไปตรงนี้เพื่อนๆอย่าให้เสียนะจ๊ะไป <laughs> สัตว์หัวเราะแห้งเลยมึงเจอสูตรนี้เข้าไปนะครับ จั่วมาหน้าแรกเป็นกงกงแล้วก็ไร กงแล้วก็ไรโอ้โหถูนานเกิน กงแล้วก็ขอแบบป๊อกเลยได้ไหม8 กับ 9โอ้สวยเย็ดเคนะครับ เสียงนางมาดามแท้เพื่อนๆ8-2ตรงนี้นะจ๊ะ ไป นะครับกินอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะนับความต่างก่อนนะครับ8 ลบ 2เหลือ6นะครับ มากกว่า4ถูกไหมโอเคใส่ไปที่ player นะเพื่อนๆตานี้นะครับแต้มต่าง4แต้มขึ้นไปนะ4แต้มหรือมากกว่าให้ใส่ไปที่ player นะครับ8 ลบ 2เหลือ6นะมากกว่า4อยู่แล้วนะครับโอเคไปเพื่อนๆมาตรงนี้ใส่ไปที่น้ำเงินนะครับ100บาทนะจ๊ะโอเค ไปนะครับ เปิดให้ เร็วๆอีหนูขอร้องล่ะ ปึ๊บมาตรงนี้โอ้โห ปึ๊บมาตรงนี้โอ้โห โอ้โหบอดแบบสนิทบอดแบบสนิทใจเลยอ่ะ โอ้โห จั่ว10ตามด้วยไอ้เหี้ยถามจริง โอ้โหชนะด้วย6แต้มแล้วความต่างตอนนี้นะครับอยู่ที่6แต้มมากกว่า4นะครับ4แต้มหรือมากกว่าให้ไปที่ player เหมือนเดิม นะฮะโอเคยัดเข้ถามจริง ไปนะครับตอนนี้ต้องใส่ไปที่ player หรือน้ำเงินของเรานั่นเอง นะครับเพื่อนๆโอเค100 บาทนะครับไม่มีการทบไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับเร็วๆนี้ผมจะลงคลิปนะครับของหลอนชักใต้ V2 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับจัดไปอย่าให้เสียฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับหลอนชักใต้ V2 นะจ๊ะเพื่อนๆโอเคมาตรงนี้นะครับขอแบบน้ำเงินชนะเลยนะครับโอ้โห10มึงยังไม่หมดอีกเหรอกูถามจริงคือ7โอ้โห ยังตามกูมาได้ถามจริง7-7โอ้โหแบบนี้กูต้องข้ามอีกแล้วหรือนอกจากจะไม่ได้เงินนานนี้กูยังต้องข้ามอีกด้วย นะฮะ โอเคข้ามไปนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสีย นะฮะ เอาจริงๆถ้าถามว่าแบบ แอดแนะนำแบบไหนครับแบบ เล่นตามสูตรนะฮะหรือเล่นตามเขาไพ่ดีผมว่าก็ยังบอกว่าเขาไพ่ชัวร์กว่านะครับตอนนี้เขาไพ่น่าจะชัวร์กว่านะครับเล่นแบบตามเขาไพ่น่าจะดีที่สุดนะครับเขาไพ่หลักนะเพื่อนๆหรือถ้าใครแบบมองเขาไพ่ไม่เป็นนะครับก็เล่นตามสูตรก็ได้นะครับสูตรแต่ละสูตรก็มีแบบ ความแม่นยำแตกต่างกันไปนะฮะหรือถ้าใครไม่อยากทั้งปวดหัวทั้งเขาไพ่ ไม่อยากปวดหัวทั้งสูตรนะครับตามแอดมินพารวยนะกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนะครับแอดมินพารวยพี่แกดำเล่นวันละ3รอบทุกวันนะครับเพื่อนๆพาบวกทีละ 7-8 ไม้ถึง15ไม้แกก็เคยมีนะแบบบวก15ไม้ติดในเหี้ยกูเห็นกูยังช็อกนะครับแบบโอ้โหสัตว์มันทำได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งแบบเกินไปอ่ะบางทีนะฮะโอเคนะครับตานี้เพื่อนๆ6-1นะครับ6 ลบ 1เหลือ5ซึ่งมากกว่า4แต้มอยู่แล้วนะครับดังนั้นตานี้เราต้องใส่ไปที่ player นะครับ player นะจ๊ะออกเสียงให้ถูกสำเนียงบ้านเกิด player นะครับ ไอ้สัตว์มานะครับจะไปที่ player นะครับ100 บาทตรงนี้เพื่อนๆไป นะครับขอแบบชนะเลย ไป <laughs> ตอนนี้ขาดทุน10 บาทนะเพื่อนๆรวมกับไม้ที่ลงด้วยนะครับมีอยู่990นะฮะโอเคนะสูตรเจาะเกราะนะครับอย่าหาทำ เจาะกูนี่ไอ้เหี้ย นะโอ้โห4 แต้มนะครับจั่วได้โอ้โห ไม่ต้องจั่วใช่ไหม เอ้ยเจ้ามือไม่จั่วกูก็กินสิแบบนี้ที่5-4นะครับผมโอเคมาดูความต่างของแต้มกันนะครับ5 ลบ 4เหลือ1เท่านั้นเองต่ำกว่า3แน่นอนนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราต้องใส่ไปที่ banker banker นะครับผมออกเสียงเนินๆเราจะเป็นเบอร์เกอร์ นะฮะโทรสั่งแมคโดนัลล์ด่วนนะครับตอนนี้หิวข้าวใจจะขาด เร็วๆนะครับรีบ10ไม้คุณจะไปกินข้าวนะครับไปเพื่อนๆจัดไปตรงนี้นะครับใส่ไปที่ banker นะครับผมโอเคจัดไปอย่าให้เสีย <laughs> ใครที่ชอบดูสล็อตไปดูได้นะครับหลอนชักใต้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ search ไปหลอนชักใต้นะครับสูตรดีๆมีเยอะนะเปอร์เซ็นต์ก็มีบอกนะครับจัดไปนะครับเพื่อนตรงนี้6แล้วก็ไรโอ้โห แบบไม่ต้องลุ้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบป๊อกใส่หน้ากูเลยอ่ะ แบบจะเสมอหรือชนะต้องเอกับ2เท่านั้นนะฮะโอ้ ไอสัตว์ทำกูอีกแล้วนะฮะเสียอีกแล้วไม้นี้นะฮะโอ้โหเย็ดแค่ถามจริง นะอ่ะ8 ลบ 1เหลือ7เฮ้ย8 ลบ 7เหลือ1 8 ลบ 1เหลือ7เหมือนเลข7ก็แบบตัวโคตรใหญ่นะอ่ะ8 ลบ 7เหลือ1นะครับต่ำกว่า3แน่นอนนะฮะเพื่อนๆถ้าต่ำกว่าถ้าผลต่างของแต้มอยู่ที่3แต้มหรือต่ำกว่าให้แต้มไปที่ banker นะครับโอเคใส่ไปที่ banker นะครับใส่ไปที่ banker เลยนะครับเพื่อนๆจัดไปตรงนี้นะครับ100 บาทนะจ๊ะ โอเค นะครับผม มาจากมาตรงนี้เป๊ะนะครับ เป๊ะตรงนี้โอ้โห สวยมึงจั่วกงไป สวยนะครับตรงนี้7-5นะครับเพื่อนผลต่างของรอบนี้อยู่ที่2แต้มนะครับต่ำกว่า3อีกแล้วนะเพื่อนๆต่ำกว่า3อีกแล้วนะครับดังนั้นเราต้องใส่ไปที่ banker นะครับ banker ออกตามสำเนียงดูปาก banker นะครับ <laughs> banker มึงไงสัตว์ โอเคนะครับมาตรงนี้เย็ดเก้ หลายๆคนออกจากบ้านช่วงนี้ระวังโควิดด้วยนะครับเพื่อนๆนะแม่งเยอะจัดๆนะแม่งแบบบวกวันละ 3-4 หมื่นเอาจริงๆเยอะเกินไปนะบางทีนะฮะโอเคนะครับมา banker ของเราวันนี้ไม้สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสีย นะครับผมมา คันคอว่ะเครียด มานะครับเป๊ะมาตรงนี้2โอ้โหมันป๊อกอู้ เชี่ยแซงแบบหน้าด้านๆป๊อก8ตั้งไงอ่ะมึงเจอป๊อก9เข้าไปดินะเพื่อนเย็ดเย่ นะครับโอ้โหตรงนี้สวยงามอะดรามแท้เพื่อน อ่ะโอเคนะครับอันนี้พอแล้วแล้วกันนะครับเล่นมาทั้งหมดใช่ไหม12ไม้นะครับรวมไม้ข้ามไม้เสมอไปด้วยนะ12ไม้นะครับชนะ6แพ้4เสมอ1ข้าม1นะครับอัตราความแม่นยำอยู่ที่ 60% นะครับเพื่อนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคการเดินเงินแล้วนะฮะว่าจะเดินเงินยังไงให้ได้กำไรนะครับใครที่อยากเดินเงินดีๆอยากเดินเงินเป็นก็เข้ามาคุยกับเพื่อนๆได้นะครับที่กลุ่ม Open Chat นะเพื่อนๆอย่างที่บอกไว้นะครับโอเควันนี้พอแล้วดีกว่านะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับฝากไว้ด้วย V2 เพื่อนๆโอเควันนี้บ๊ายบาย
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।